สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉัน นางเยาวลักษณ์ เขาแคน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแกเปราษฎร์นิยม รับผิดชอบ เป็นครูพี่เลี้ยง นางสาวพิมพ์ชนก เฉิดดิลกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกเฉิดดิลกค่ะ ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานจากบริษัทมอนเดลิสอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดในมาตรา สามสิบห้า ค่ะ ดิฉันทำงานอยู่ที่โรงเรียนแกเปราษฎร์นิยมในตำแหน่งผู้ช่วยครูค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบของดิฉันก็คือ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลสองร่วมกับครูประจำการค่ะ ค่ะสำหรับงานที่ดิฉันได้รับมอบหมายในแต่ละวันนะคะ ก็คือตอนเช้ามาค่ะ ก็จะต้องไปรอรับเด็กค่ะ รอรับเด็กค่ะ จากนั้นก็จะพาเด็กทำกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ ก็จะเป็นการเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็จะเป็นการพาเด็กๆ บางวันก็จะมีการที่เราจะพาเด็กๆทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ ก่อนจะขึ้นชั้นเรียน ก่อนขึ้นชั้นเรียนเราก็จะพาเด็กๆล้างมือทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วงนี้ค่ะ ต้องรักษาความสะอาดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเด็กเล็กค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพาเด็กๆเข้าสู่การเรียนนะคะ ก็การเรียนการสอนของเราก็จะตามแผนการสอนที่คุณครูประจำการจัดไว้ในแต่ละวันค่ะ ก็จะไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะสอดสอดแทรกเอากิจกรรมต่างๆเข้าไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเรียนเสร็จนะคะ เราก็จะเป็นช่วงให้เด็กๆรับประทานอาหารกลางวัน ระหว่างนั้นดิฉันก็จะไปคอยตักอาหารให้เด็กๆนะคะ ตักอาหาร พาเด็กๆรับประทานอาหารดูแลเด็กกินข้าวร่วมกับคณะครูทุกท่านในสายอนุบาลของเราค่ะ ค่ะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะเป็นช่วงพักกลางวันค่ะ ในช่วงนี้เราต้องดูแลเด็กๆเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นช่วงอิสระของเด็กๆนะคะ ก็คือเราจะไม่ปล่อยให้เขาไปเล่นห่างไกลมากเกินไปค่ะ เราก็คอยคอยดูอยู่ห่างๆ แต่ว่าก็คือต้องดูแลอย่างเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าบางทีอาจจะทะเลาะกันบ้าง บางทีอาจจะอะไรนะคะ เด็กๆ เราก็ต้องดูแลค่ะ ค่ะ หลังจากพักเที่ยงเสร็จนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมพาเด็กๆเข้านอนค่ะ ก่อนเข้านอนนะคะ เราก็จะให้เด็กๆดื่มนมแปรงฟันก่อนเข้านอนค่ะ ก่อนนอนทุกวันก็จะพาเด็กๆสวดมนต์ไหว้พระค่ะ แล้วก็หลังจากที่ตื่นนอนก็จะมีการสอนการบ้านก่อนพาเด็กก่อนจะส่งเด็กๆกลับบ้านจนถึงมือผู้ปกครองค่ะ ค่ะงานภาระงานในแต่ละวันของดิฉันก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วนอกเหนือจากงานกิจงานในแต่ละวันแล้ว ก็จะมีงานอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นโรงเรียนของเราค่ะ ก็จะมีนโยบายให้เราออกเยี่ยมบ้านเด็กๆ เพื่อที่จะไปดูความเป็นอยู่ของเด็กๆนะคะ อย่างน้อยเทอมละสองครั้ง ซึ่ง ท่านผู้อำนวยการก็เน้นเป็นพิเศษก็คือเราต้องดูแลเด็กๆให้เหมือนลูกๆของเราเลยค่ะ เราก็คือต้องออกไปดูออกไปดูเด็กๆค่ะ ค่ะและ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ซึ่งดิฉันก็ไม่เคยทำค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้มาอยู่ในจุดนี้ค่ะ ได้ทำงานที่นี่ค่ะ
ค่ะ ต่อไป อ่าเราก็จะพาชมบรรยากาศสถานที่ทำงานที่คุณครูเรียกว่าคุณครูนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็เรียกคุณครูพิมพ์ชนกนะคะ เราจะดูสถานที่ทำงานว่าในแต่ละวันคุณครูพิมพ์ชนกได้ทำอะไรตรงจุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมค่ะ
ค่ะ
Action
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเยี่ยมชม บริเวณสถานที่อาคารเรียน ที่คุณครูพิมพ์ชนกเฉิดดิลกได้ทำงานในแต่ละวันนะคะสำหรับมุมนี้นะคะ คุณครูพิมพ์ชนกก็จะเป็นมุมที่เด็กๆได้มาพักผ่อน ได้มาเล่นแล้วก็มาถ่ายรูปมากินลมชมวิวอยู่มุมนี้นะคะ เป็นหน้าอาคารเรียนของเรานะคะฮักนะแกเปะนะคะ คุณครูพิมพ์ชนกก็พาเด็กๆมาทำกิจกรรมที่นี่บ่อยๆนะคะอ่าต่อไป อ่าเราก็จะมามุมนี้นะคะ อันนี้เป็นบริเวณอ่าหน้าอาคารของเรานะคะ และทีนี้เราก็จะไปดูอ่าตรงที่เด็กๆ กิจกรรมกลางแจ้งสนามเด็กเล่นที่เด็กๆได้เล่นกันนะคะอ่าตามมาเลยค่ะ อ่าต่อตรงนี้เป็นตอนที่ตอนเช้าเป็นจุดที่อ่าคุณครูพิมพ์ชนกได้อ่าควบคุมดูแลเด็กๆลูกๆของเราเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้านะคะ เด็กๆอนุบาลของเราจะเข้าแถวตรงจุดนี้ก็คือมีจุด มีเครื่องหมายไว้จุดให้เด็กๆได้เข้าอ่าเว้นระยะห่างนะคะ พอเข้าแถวเสร็จแล้วนะคะ อ่าก็จะมาที่สนามเด็กเล่น นะคะอ่าให้เด็กๆได้วิ่งเล่นเวลาว่าง เวลาที่คุณครูทำกิจกรรมกลางแจ้ง ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นโรงเรียนของเรานะคะ คุณครูก็จะคอยควบคุมดูแลช่วยกันนะคะ
ครับพี่
ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นเด็กๆของเรานะคะ ที่คุณครูจะดูแลลูกๆของเราเวลาที่เด็กๆเวลาว่างหรือว่าเวลาที่คุณครูพาทำกิจกรรมกลางแจ้ง คุณครูก็จะคอยมาควบคุมดูแลดูแลความปลอดภัย ดูแลการเล่นของลูกๆนะคะ อ่าพอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะขึ้นบนอาคารอาคารเรียนนะคะอาคารนี้ค่ะอาคารเป็นห้องเรียนของชั้นอนุบาลหมดเลย จะมีอนุบาลสองกับอนุบาลสามอาคารนี้เป็นอาคารอนุบาลโดยตรงนะคะเชิญขึ้นมาได้เลยค่ะ มาชมนะคะ แต่ละห้อง อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนเป็นห้องเรียนตอนเช้าของเด็กๆชั้นอนุบาลสองนะคะ ซึ่งคุณครูพิมพ์ชนกก็จะควบคุมดูแลเด็กๆช่วยกันกับคุณครูประจำการอีกท่านหนึ่งนะคะ อ่าชม อ่าภาพบรรยากาศในห้องแป๊บนึงค่ะ ดูการจัดห้องเรียน นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ฝีมือของคุณครู คุณครูอนุบาลสองทั้งสองท่านแล้วก็เด็กๆร่วมกันจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้น่าอยู่น่าดูน่าชมน่าเรียนนะคะ ตอนนี้เป็นห้องเรียน ทีนี้พอจากห้องเรียนแล้ว เราก็จะมาดูอีกห้องหนึ่งค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำ อยู่ชั้นบนอาคารเรียนของเรา มาห้องนี้เลยค่ะทีนี้ อ่าเชิญชมห้องนี้นะคะมาคุณครูพิมพ์ชนกเราเข้ามาในห้องนี้ อ่าห้องนี้ก็จะแนะนำห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนที่อ่าเด็กๆเขานอนตอนช่วงช่วงบ่ายนะคะซึ่งก็จะห้องนอนของเราก็จะ อ่าอยู่ในรูปแบบนี้นะคะเวลานอนเราก็จะให้เด็กเว้นระยะห่าง นะคะ ที่นอนอะไรเราก็มุมเราก็จัดไว้ที่เป็นฝีมือของคุณครูพิมพ์ชนกทั้งนั้นนะคะจัดบรรยากาศภายในห้องนอนให้น่านอนเหมือนกันนะคะ ทางนี้ก็จะมี ทีวีให้เด็กๆได้ดูการ์ตูนได้ดูนิทานได้ดูสาระความรู้ต่างๆเด็กๆชอบมากนะคะมุมนี้ ต่อไปค่ะห้องถัดไป ชมบรรยากาศในห้องนอนแล้ว ห้องถัดไปบนอาคารของเรา อาคารนี้เป็นอาคารอนุบาลโดยตรงเลยนะคะมีห้องเยอะ ห้องนี้เป็นอีกห้องอนุบาลสาม อ่าตรงนี้ เป็นห้องอาหารนะคะเป็นห้องที่เด็กๆรับประทานอาหารนะคะเป็นห้องที่เด็กๆรับประทานอาหารเราก็จะ ให้เด็กๆมารับประทานอาหารตรงนี้ ช่วงพักเที่ยงคุณครูก็จะดูแลควบคุมช่วยกันนะคะ ค่ะสำหรับห้องต่างๆบนอาคารเรียนของเราก็มีแค่นี้นะคะที่พาเยี่ยมชมวันนี้ค่ะ อย่างเมื่อสิ ลำดับสุดท้าย
ค่ะและลำดับสุดท้ายนี้นะคะดิฉันก็ขอขอบพระคุณทางมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะคะและทางบริษัทที่ให้การสนับสนุนในการจ้างงานของดิฉันซึ่งดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจในงานค่ะแล้วก็เกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่งค่ะทำให้มีรายได้ค่ะและทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าสามารถช่วยเหลือ ช่วยเหลือครอบครัวแบ่งเบาภาระและยังมีเงินเก็บเงินออมอีกด้วยค่ะค่ะซึ่งดิฉันก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะและทางโรงเรียนแกเปราษฎร์นิยมก็ขอขอบพระคุณมูลนิธิ นวัตกรรมทางสังคมด้วยนะคะที่ได้ จัดสรรอัตราดีๆแบบนี้มาให้กับทางโรงเรียนซึ่งทางโรงเรียนของเรา รู้สึกชื่นชมแล้วก็ ดีใจที่ได้คุณครูพิมพ์ชนกเฉิดดิลกมาร่วมงานในครั้งนี้ซึ่งเด็กๆได้รับประโยชน์มากขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ